กราบสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่น้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมมาอยู่ผมนะ กับเช้านี้นะ เล่นโหมดสมุดหัวใจยังไงสำหรับมือใหม่ ให้คุ้มค่าที่สุดแล้วก็ไม่เปลืองของในการอัพด้วยนะฮะ ก่อนจะไปดูนะฮะใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านท็อปอัพนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่ามีเกมใน store ไทยใหญ่ๆมีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves Genshin Impact Cabal Saints Row นะ พับ จี Free Fire อาร์ วี มีโปรโมชั่นทุกวันนะฮะแล้วก็เกมบอลต่างๆนะมีหมดทุกเกมนะฮะโดยเฉพาะ เน้นเลยนะฮะเจอนี่รับเติมทุกแพ็คนะฮะไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นแพ็คเล็กแพ็คกลางแพ็คใหญ่รับเติมทุกแพ็คลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะฮะแล้วก็ อ่าไม่ว่าจะเป็นแพ็คไหนก็ทักมาที่เพจจะมีแอดมินบริการนะครับผมเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพนะฮะไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนร้านเราด้วยนะครับผม อ่าวิธีการเล่น quest สมุดนะสำหรับมือใหม่ที่สมควรที่ จะทำในช่วงแรกเลยนะผมลองทำมากกว่านี้แล้วมันก็เปลืองของนะครับผมโดยเฉพาะเนี้ย ผมก็เอาหัวใจแต้มเยอะมากเลยนะ ซึ่งมันก็หายากอยู่นะ เออเพราะว่าปลดห้ามันก็ดีครับยิ่งสูงยิ่งดีแต่มันยิ่งสูงยิ่งยาก ช่วงแรกมือใหม่เล่นวันสองวันสามวันแล้วเลเวลเราสี่สิบอยู่เลยนะฮะนี่ผมไปเปิด chapter สามผมไปเจอเลเวลสี่สิบเจ็ดเลยนะ อ่าซึ่งมันยากมากเราทำให้ไม่ผ่านแล้วก็อาจจะผ่านหนึ่งดาวเสียรอบฟรีนะครับผมเนาะ ก็แนะนำให้ปลดนะแค่ chapter สองแรกก่อนพอนะฮะ อ่า chapter แรกสองพอก็พอแล้วนะฮะส่วน chapter สองที่สี่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะเก็บของให้หมดทุก chapter หนึ่งกับสองแรกนะฮะ นี่ ไม่มีก็ไปเปิดนะฮะผมก็เปิดแล้วใช่ไหม นี่ผมก็เปิดแล้วนะผม เปิดแล้วสองแรกตลอดนะฮะ อันนี้เปิดอยากลองดูว่ามันจะยากแค่ไหนครับ ก็ยากจริงนะครับผม นะ ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ จะไม่เสียรอบฟรีด้วยนะนี่ quest สมุดสำคัญมาก จะได้ทั้งใบกระชงกระชาทุกอย่างนะครับ สมอเรือ ก็ไอที่มันบอกอยู่ข้างหน้านี้บางทีมันก็ drop บ้างไม่ drop บ้างเนาะเหมือนโหมดเนี้ย โหมดชอปเปอร์ที่ผมพาไปเล่นนะ เนี่ย บัตร battle ก็ drop เงินบ้าง drop สมุดบ้างสมอเรือบางทีก็ต้องยากหน่อยถึงจะ drop นะประมาณนั้น อ่ะ มาดูที่ผมทำไว้นะอันนี้ก็ เหลือคุมะนะครับผม chapter สอง นะ ยังไม่ทำ เอาพวก chapter แรกให้หมดก่อนนะ กราฟก็เสร็จแล้วนะ chapter สองก็เดี๋ยวค่อยทำเพราะว่าต้องมีชอปเปอร์ด้วยนะเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย ผมก็จะไล่ทำให้หมด นี่ผมไล่ทำชอปเปอร์แล้ว ถ้าอันไหนไม่เปิด chapter สอง ก็เลือกตัวละครใส่เข้ามาก่อนแล้วก็ กดของขวัญให้นะ นอกเหนือจากตัวละครที่เราลงห้าตัวนะ ผมทำให้ดูนะ เดี๋ยวเล่นชาสาม chapter ให้ดูเลยว่ามันคุ้มยังไงนะ จนถึง chapter สองนะเห็นไหมได้ใบละหนึ่งใบนะผม อ่าแล้วก็ได้อุปกรณ์มาอัพหัวใจนะ ค่าความสนิท อันนี้อันนี้ wave สองนะ chapter แรกนะ ขออนุญาตไปแบบรวดเร็วนะ จะได้ให้ดูเห็นชัดๆไปเลยว่ามัน คุ้มยังไงนะครับแล้วก็ chapter สามมันยากมากนะ แต่วันนี้เราจะสี่สิบทุกคนแหละนะ เห็นไหมได้ คัมภีร์อัพ back เอ่อ back ชัดนะอัพขอบ จะได้เห็นไปเลยว่าคุ้มยังไงนะ อันนี้ chapter หนึ่ง wave สาม
海賊の王者は一人で十分だ。
chapter หนึ่ง wave สามใช่ไหมได้ใบทองละหนึ่งอ่า นี่ถ้าจะอัพ chapter สองนะครับผม เราอัพไปแล้วแหละ ก็ดูจับจบ chapter สองได้อะไรนะ เนี่ยเล่นไปเรื่อยๆครับ มันจะง่ายแล้วก็ได้ได้ของเยอะ ใครที่หาใบกระชาหรือสมอเรือครับผม เราจะเล่นไว้แค่นี้ก่อนจนครบทั้งหมดนะฮะแล้วก็ กว่าจะครบทั้งหมดเราก็น่าจะขึ้น chapter สามได้แล้วนะฮะ แต่ chapter สามอยู่ที่ทีมด้วยนะถ้าไม่มีชอปเปอร์ก็ไม่มี heal ก็ต้องมี damage แรงๆนะฮะ เพราะบางด่านยากจริง เลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้อะไรเงี้ย นี่ชอปเปอร์ก็ auto ได้เลยนะครับถ้ามีอัพ สาม skill เหมือนผมก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ก็ดูนะจบ chapter สองก็จะคุ้มเลย chapter หนึ่งก็คุ้มแล้วหนึ่งใบนะครับ อ่า เดี๋ยวเอาจนจบ chapter สุดท้ายเลยนะ อันนี้ก็ได้ขอบคัมภีร์อัพอ่าอันนี้ถ้าจำไม่ผิด อ่า อัพขั้นหรือเปล่าเนี่ย อัพขอบ นี่เอาให้จบเลยนะ ผมจะเอาให้จบเลยจะได้เพื่อนๆจะได้เห็นว่ามันคุ้มยังไง chapter หนึ่งคุ้มแน่นอนแล้ว ใบทองนะ อันนี้ไปแบบจรวดเลย นี่ถ้ามีชอปเปอร์ไอเรื่องเลือดต่ำกว่าห้าสิบมี ผ่านสบายแน่นอนนะ นี่ได้ใบนะผม ก็ได้ใบแล้วก็ได้เศษ ได้ของนะอัพหัวใจเพิ่ม เอาละ มีลูฟี่ skill stun ไม่ต้องกลัวนะ อืม เพราะเราใช้ลูฟี่ stun แล้วก็หมัดเพลิงนะครับผม หมัดคู่นะฮะ หมัดคู่ stun หมัดคู่เพลิงนี่ไง แรง เดี๋ยวเลเวลสี่สิบ ห้าสิบแรงขึ้นมาอีกนะฮะ จบเนี่ยคุ้มเลยนะฮะ โอเค ดูของรางวัลนะครับผมเปี้ยงขึ้นมา สมอเรือม่วง อ่าพอครับ chapter สามก็จะยากขึ้นแล้วเพราะว่า chapter สามที่เล่นมาก็อันนี้ยากเลยนะฮะ นี่ลูฟี่นะ เห็นไหม ขนาดผมมีชอปเปอร์ยังแหว่งเลยนะ เนี่ยครับมันจะแหว่งแบบนี้ ส่วน chapter สาม สองนี่ยากเลยนะ นี่ เพราะ monster มัน สี่สิบเจ็ดเนี่ยมันจะยากมาก เห็นไหม นี่คือความแตกต่างเห็นไหมมอนสี่สิบเจ็ดเห็นไหม นี่คือความแตกต่างอของการเล่นยังไงนะให้ quest สมุดหัวใจ นะง่ายแล้วก็ได้ของได้ไวนะครับแล้วก็ไม่ คือไม่แหว่งสามดาวนะครับผม ก็ใช้ chapter หนึ่งกับ chapter สองแรกก่อนนะหรือว่า chapter สอง สองไหวก็จัดได้เลยนะ ก็จะได้สมอเรือทองนะครับ แต่ถ้า chapter สอง อันแรกตะกี้ก็ได้สมอเรือม่วงนะก็เอาไปทำชอปเปอร์ต่อได้ประมาณนั้น ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับผู้เล่นใหม่ช่วง สามสี่ วันแรกนะครับ ก็ให้เล่น chapter แรกให้หมดเลยทุกตัวที่มีนะครับผม นี่ไม่งั้นเราสู้ไม่ไหวนะ พอเลเวลมันสามสิบสี่สิบเจ็ดเราสามสิบเก้านะฮะ เดี๋ยวเราสี่สิบค่อยมาใหม่ก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไป ไล่ให้หมดนะฮะแล้วก็ ถ้าผมเดาไม่ผิด chapter หนึ่งจะได้ใบ ใบกระชาทอง chapter สองแรกจะได้สมอเรือม่วง chapter สองอันที่สองจะได้สมอเรือทองประมาณนี้ ไล่ทำให้หมดเลยครับ คุ้มแน่นอนดีกว่าเอาเพชรไปเปิดกระชานะ ย้ำอย่าเอาเพชรไปเปิดกระชานะ เปลืองนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้ามาบอก เทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับสมุดหัวใจนะ มีอะไรผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม